ไม่เอาน่าทวายไลท์ลองดูหน่อย
เออ หวัดดี
ระเบิดเวลา
เฮ้ย เนี่ยเหรอเรื่องที่น่าสนใจอ่ะ
ระเบิดเวลา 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 ระเบิดเวลา
เออถ้าอย่างนั้น
ระเบิดเวลา ระเบิดเวลา
ยาก ไง
ระเบิดเวลา
พิงกี้
ระเบิดเวลา
ระ
เบิดเวลา
มีใครอีกไหม มีไหม ไม่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะพูดต่อเลยนะ
ระเบิดเวลา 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 ระเบิดเวลา
โอ้
ระเบิดเวลา ระเบิดเวลา
โอ้ย ดังไปเหรอ
ระเบิดเวลา
โอ้
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องระเบิดเวลา ระเบิดเวลา ระเบิดเวลา
ดีขึ้นไหม
ไม่
ระเบิดเวลา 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 เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายโอนในความเป็น